สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้เรามาอยู่ในเกม Not Bad EP 3 เป็น EP สุด Bad North เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ ในเกาะสุดท้ายของทุก EP เรา เผชิญหน้ามาถึง จุดนี้ได้แล้วนะครับ ซึ่งนี่เป็น EP สุดท้ายซึ่งจะสั้นที่สุดและโหดที่สุดในบรรดาของ Bad North นะครับ ใน EP นี้ไม่รู้ว่าจะยากขนาดไหนเพราะมีสัตว์ตัวทั้งหมด7ตัว แล้วบ้านสองหลังก็ป้องกันใกล้ซะด้วย ไปเล่นเลย โอเคเราจัดการไปได้แล้ว เขาเรียกว่าจะแยกออกไปสองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ โอเคแค่นี้นะครับ เราก็น่าจะจัดการได้แล้ว เอาของไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคยิงเลยคราวนี้ก็เรียบร้อยแน่ๆ เสร็จแหละ เสร็จแน่ เอาที่มายิงอะ เอายิงช่วยกันนะครับ อันนี้ดาบยักษ์ ธรรมดามาก ยิง อันนี้เราต้องยิงครับใช้ธนูยิงไปเลย ผมไม่กลัว ผมไม่กลัวครับ ดาบสุดท้ายผมไม่กลัว ถ้ากลัวแล้วมันจะตาย อย่าประมาทนะ อย่าประมาท เอาอยู่ที่เดิมก็พอ อยู่ที่เดิม มันจะมาทางนี้เราเอาของมาป้องกันตรงนี้ครับ น่าจะได้แล้ว โอเค ให้ธนูยิงไป โอเค ต้องรีบเอามาแล้ว ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้เยอะ โอเค ฝั่งเยอะมาเยอะ ฝั่งน้อยไปน้อย ตูมยิง ยิง โอเค โอเค เราอันนี้ว่าอะไร โอเค ธนูยักษ์ผมยังไม่เห็นนะ จัดการมาก่อน จัดการไอ้ตัวที่อยู่บนบ้าน ไอ้ตัวที่อยู่บนบ้าน เออ ฆ่า ฆ่า เออ ฆ่า ฆ่า จัดการ มาไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ มา ฝั่งนี้เอาหอกไปจัดการ น่าจะได้นะครับฝั่งนี้ ว่าได้แน่ โอเค โอ้ วิ่งไล่ตามไป โอเคโอเค โอ้ยโหรีซารีพิว
รีสตาร์ททำไมอ่ะ
โว้ยมัน
อ๋อมันมาแล้วเหรอ นี่ไงเอาตัวนี้ไปตีก็ได้ นี่
อันนี้มันธนู
นี่ไงตัวนี้ไงธนูเหมือนกันเหรอโอเคเอามาสตาร์ทครับ
รีซารีเวล เนี่ยมัน ถึงบ้านผสมหลังอยู่ข้างล่างนะที่ต้องป้องกันทาง
มันมีไอตัวดาบยักษ์มาไหมอ่ะ
มีทุกตัว
เอาไอหอกไปออก แล้วเปลี่ยนเป็นดาบอีกตัวหนึ่งมีไหม ไม่มีหรือไม่ก็เอาธนูสามอันเลยลองดูไหม ลองดูลองดูธนูสามกองเลย ดีไหม
เต็มเลยเยอะ
อ่ะลองลองลอง
ลองนะครับธนูสามกองครับ
แต่ว่ากองที่ มีกับระเบิดอ่ะ เป็นกองที่ต้องเอาไปเข้าบ้านเติมกองก่อนนะ เพราะว่ามันจะมีกองใหญ่กองหนึ่งใช่ไหมที่คนเยอะแล้วอีกกองหนึ่งมันเรียกพวกได้ใช่ไหม กองนั้นน่ะถ้าเหลือน้อยก็เอาเข้าบ้าน
มันมีกองหนึ่งอ่ะที่มันจะมีเยอะสุดกว่าเพื่อน
เออกองนั้นก็ไม่ต้องห่วงเออกองนั้นไม่ต้อง
ก็คือกองแหวน
ห่วงกองที่แบบมัน
เอา
ใส่ระเบิด
ธนูสามนะครับไปยิงเลย ธนูสามเอาไปยิงเลยธนูสาม
ใช่แล้ว ยิงแรกไปเลย
เวฟแรกมันมาแต่ตัวธนูยักษ์มา เวฟแรก ยิงแรกเลย ผมว่าเดียวตายอ่ะโห
ไหมไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ธนูสามกองครับจากการรวดเดียว จัดรวดเดียวเลย มา
มาสลับกันเติมก่อน
โอเค เอาฝั่งเยอะไปเยอะ
ใช่เอาของเยอะไปเยอะของน้อยไปน้อย
โอ้มา ปกติมา ธนู3หน่วย ไปยิงไอ้ดาบยักษ์แป๊บเดียวตายแน่นอน3หน่วยยิงดาบยักษ์มา3 2 1ยิง ตูมโอ้โหโอ้โหอย่างแรงโอ้โหท่านผู้ชมแป๊บเดียวดาบยักษ์ตายแน่ ตายเรียบร้อยดาบยักษ์ตาย ตอนหลังๆมันจะมาเยอะมากๆเลยนะ โอเค ยิงนะครับ เอากองน้อยไปหาน้อยแล้วก็เอา2กองที่เหลือไปหาใหญ่ โอเคมา กองนี้แล้วปกตรงนี้ โอเค ก็ปกป้องอย่างนี้ไป อย่างนี้ แฟร์ แฟร์ ตอนสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมแฟร์ ไป ช่วยกันยิง ช่วยกันยิง อันนี้ปล่อยเลย ไอตัวที่มีเยอะปล่อยเลย
ได้ไหม
ง่าย
เออ ไล่
ธนูได้ยิงทีเดียวจบ เอาเพื่อนมาช่วยด้วย เอาเพื่อนมาช่วยมา เอาเพื่อนมา เอาเพื่อนมา เฮ้ย มันวิ่งขึ้นไปอ่ะ
ตัวอะไรวิ่งขึ้นไปเอาดาบไปตีสิมีดาบอยู่กองนึงอะ เอาดาบขึ้นไปตี เอาดาบขึ้นไปฟัน ไหม
ทำ นี่ที่แบ่งไปอย่างนี้กัน จะแบ่งไปอย่างเนี้ย โอเคน่าจะรอด คราวนี้ เจ้าเนี้ยมาไว้ตรงนี้ครับ โอเคเอาเดี๋ยวไว้ตรงนี้ ไป โอเค เอาเดี๋ยวไว้ตรงนี้ โอเค แล้วถ้า อันนี้มันช่วย มันขึ้นมาเรือมามันจะโดนเรา มันจะโดนหลัง ดักตี โดนฟันตาย ฟันตายแน่นอน ตายแน่ ตายเรียบอ่ะ ฝั่งเนี้ยอันตรายสุด เพราะว่าฝั่งเนี้ยมันจะมาเยอะ ฝั่งเนี้ยมาเยอะเอาสองกองมายิง สามเลย เอาสามกองมายิงช่วยกัน ฝั่งนี้มีเยอะมาก เอาธนูสามกองมายิงช่วยเพราะว่าถ้าเอาธนูสามกองน่าจะได้นะ เรียบร้อย อุ้ยธนูยักษ์ธนูยักษ์ธนูยักษ์
เอากองที่เยอะที่สุดนะไปยืน
อุ้ยเยอะ
มันกี่ตัว
1 2 3 4ฝั่งนี้มีหนึ่ง
เอาฝั่งน้อยไปฝั่งหนึ่ง ที่เหลืออีกสองกองใหญ่ๆอ่ะ
และไอดาบเอาไว้ตรงไหน
ดาบเอาไปไว้หลังธนูยักษ์ไงเอาฝั่งเยอะไงลูก
ดาบเราเอาไว้ตรงไหนตรงนี้นะฝั่งเยอะ
อ่า ไหนฮะ
ดาบเราไว้ตรงนี้นะ
ไหนมันมาฝั่งไหนเยอะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้สี่ตัวใช่ไหมคุณเอาธนูกองใหญ่ตรงนี้ กับตรงนี้มายืนตรงนี้เลย อ่า ดาบก็มายืนรอตรงนี้นี่ดาบยืนรอตรงนี้
ตรงนี้
อีกตัวหนึ่งธนูมายืนตรงนี้ โอเคแค่นี้แหละ
โอเค รอดแน่นะ
นี่เราจะบอกให้เห็นไหมมันยิงฝั่งนี้ใช่ไหม เพราะว่าอะไร ดาบมันอยู่ใกล้เรือมันมากกว่าพวกนี้จะยิงฟรีมันแทบไม่ยิงมาฝั่งนี้เลย
นะ อ๋อมันยิงคนละทาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นมามันก็ตาย
โอเค
เนี่ยเห็นไหม
โอเค
เนี่ยขึ้นมาเอาดาบวิ่งเข้าชาร์จ วิ่งไปตรงที่มันยืนนั่นแหละเออ เห็นไหม
โอเค
นอน เรียบร้อย
โอเคเอาสามกองมายืนยิงช่วยกัน โอเค น่าจะได้แล้วไอ้ตรงนี้โอเค ยิงยิง เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเสร็จไปเรียบร้อย ในวันนี้เราได้จบเกม Bad North เป็นที่เรียบร้อย เรามาดูซากศพโอ้โห ป๊าหันมานี่จบแล้ว และดูเรือมันมาเยอะมากดู โอ้ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิป Bad North นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเราจะให้สำเร็จบ๊ายบายแต่ก่อนที่จะบ๊ายบายกันนะครับ ถ้ายังไม่ได้ดู EP ก่อนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สนุกกันมากๆบ๊ายบาย